ผมได้รับคำถามจากเจ้าหนี้เขาถามมาว่าลูกหนี้เขาเป็นข้าราชการเนาะเขามีเงินเดือนตลอดเลยทำไมเขาถึงไปอายัดเงินเดือนของเขาไม่ได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งในมาตรา สามร้อยสอง อนุมาตราสองนะครับเขากำหนดเอาไว้ครับว่าเงินเดือนข้าราชการหรือว่าบำนาญหรือเบี้ยหวัดที่ได้จากการจ่ายโดยราชการเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปอายัดสิทธิเรียกร้องอันนั้นนะครับความหมายก็คือเราจะไปแจ้งให้หน่วยงานราชการเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินเดือนเขาเอาเงินมาจ่ายที่เจ้าหนี้เลยเนี่ยอันนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายมันห้ามเอาไว้เราจะแก้ไขยังไงเราก็ต้องไปยึดทรัพย์สินอื่นของเขาหรือเมื่อมีการจ่ายเงินเดือนมายังบัญชีของลูกหนี้แล้วเราต้องไปอายัดบัญชีลูกหนี้แทนอันเนี้ยเราอายัดได้เพราะเราไม่ได้อายัดเงินเดือนไงเราอายัดเงินในบัญชีอันนี้คือทางแก้นะครับเพราะว่ากฎหมายเขากำหนดเอาไว้แบบนั้นเราไปยึดทรัพย์สินอื่นหรือไปยึดเงินที่เขาได้จากเงินเดือนมาแล้วในบัญชีนั้นนะครับ